สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยน้ำให้กุหลาบนะคะ ก็ถ้าขยันก็จะใส่ทั้งสวนทุกต้นนะคะ ถ้าไม่ขยันก็อาจจะใส่เป็นบางต้น ปุ๋ยน้ำยกมา2ขวดนะคะ วันนี้ <coughs> ของไมโรสขวดหนึ่ง แล้วก็ที่ใช้เป็นประจำ ก็จะใช้อยู่ประมาณ2ขวดนี่แหละค่ะ ถังสีเขียวนี่4ลิตรนะคะ อันนี้4ลิตร อันนี้ถัง 7.5 นะคะ อันนี้ 7.5 ไม่ถึง8ลิตรหรอก 7.5 แต่ก็นี่ อันนี้ยาที่จะใช้นะคะ นี่ ไมโลส ไมโลสค่ะ เขียนไว้ แฟนบอกว่าถ้าน้ำ8ลิตรให้ใช้1ฝานะคะ หนูก็จะใช้ถังขาวนี่แหละค่ะ น้ำเต็มถังแล้วก็จะใช้1ฝานะคะ นี่8 10 15 อันนี้คือเบอร์ปุ๋ยนะคะ ใบดอกรากนะ อันนี้ก็ใบดอกรากนะคะ วันนี้เดี๋ยวตรงนี้จะเอาขวดนี้ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ รู้สึกวิตามินมันจะเยอะดีนะคะ ราคาก็น่าจะประมาณ200กว่าบาทนะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยนะคะ คิดว่านะคะ เห็นเขาขายในเพจอยู่นะคะ วันสองวันน่ะ มันขึ้นอยู่ในเพจกุหลาบนั่นแหละค่ะ เห็นเขาขายอยู่นะคะ ดอกไม้ต้นไม้ผักอะไรได้ค่ะ ตามรูปนี่แหละค่ะ ใช้ได้ ถังนี้4ลิตรไม่ใช้นะคะ เอานี้ เอาถังใหญ่นี่ 7.5 1ฝาค่ะ หนูจะใช้1ฝานะคะ มันจะออกเป็นสีน้ำเงินหน่อยเวลารดก็จะรดตรงโคนต้นนะคะ ไม่ได้รดตั้งแต่ใบนะคะ เวลารดน้ำต้นไม้หนูไม่ค่อยรดใบรดดอกนะคะ เพราะว่ามันไม่อยากให้มันเป็นเชื้อรานะคะ ส่วนมากจะรดแต่โคนต้นมันนะคะ นี่ก็1ถังค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรดต้นไม้ของเราพวกนี้แหละค่ะฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะคะ ก็เมื่อวานมีแดดหน่อยๆค่ะ แต่แดดไม่ได้แรงมากนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เวลารดก็รดให้ชุ่มเลยนะคะ รดตรงโคนต้นนี่แหละ มันจะได้กินเร็วนะคะ ว่าปุ๋ยน้ำเนี่ยมันจะ ไปไวกว่าปุ๋ยเม็ดนะคะ ปุ๋ยน้ำ <coughs> เดี๋ยวผสมใหม่อีกอันนึงค่ะ เดี๋ยวผสมอีกถังหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้1ฝา เพิ่มความสวยความงามให้กุหลาบของเรานะคะ จะเป็นน้ำสีฟ้าๆหน่อย ตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ บ่ายสองครึ่ง วันนี้ก็ไม่มีแดดนะคะ ไม่มีแดด มืดครึ้มค่ะ ไม่มีแดดมืดครึ้มเหมือนเดิม อ้าว กินแล้วก็รีบสวยนะคะ ให้ปุ๋ยน้ำนะคะวันนี้ เผื่อต้นอื่นด้วยก็ได้ เนี่ย เวลารดก็รดให้ชุ่มแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เอาต้นนี้หน่อยดีเนี่ย ไฮเนเยียนนะคะ ไฮเนเยียนในกระถางนี่กำลังจะติดดอก ชอบน้ำนะคะ รดได้ทุกวันเลยค่ะ ชอบน้ำไม่ชอบแดดนะคะ ยิ่งฝนตกยิ่งชอบ ถ้าไม่ขี้เกียจนะคะ รดทุกต้นนะดีปุ๋ยน้ำนะคะ ถ้าไม่ขี้เกียจ มา ตรงไหน ตรงนี้กันค่ะ นี่ ต้นนี้กำลังดอกตุ่มๆนะคะ รดไปเลยค่ะ สีเหลืองอันนี้ลงใหม่นะคะ นี่ ลดไปเลย ลดปุ๋ยน้ำนะคะ ทั้งสวนเลยวันนี้ ใช้เวลาหน่อยค่ะ เพราะว่ามันหลายต้นนะคะ ผสมหลายครั้ง ใช้เวลาหน่อย ลดให้ชุ่มๆนะคะ มาการเร็ตก็จะได้กินด้วย กินแล้วจะได้สีสวยๆ รากจะได้สวยๆ ต้นกำลังดีค่ะ ไม่ใหญ่มาก เริ่มแตกกิ่งกระโดงแล้วนะคะ ดอกเสร็จก็ตัดแต่งกิ่งก็ลดปุ๋ย ส่วนปุ๋ยเม็ดนี่ 2 เดือนครั้งหนึ่ง ปุ๋ยน้ำก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้ถ้าขยันนะคะ แล้วแต่ ประมาณนั้นละค่ะ หนูไม่ขยันมากขนาดนั้นนะคะ ปุ๋ยน้ำ ถังหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ3ต้นนี่แหละค่ะ ลดให้ชุ่มเลย ต้นอื่นจะได้กินด้วย <coughs> เราก็ผสมต่ออีกค่ะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ ถามว่าดูแลพิถีพิถันไหมก็ไม่ปกติหรอกค่ะ คนอื่นเขาต้องฉีดนู่นฉีดนี่ หนูไม่ได้ฉีดนะคะ เพี้ยมาเต็มเลยเนี่ย เมื่อกี้เห็นแล้ว ตัวเขียวๆนะคะ เพี้ยมา มันมากินยอดอ่อน กินน้ำหวานในยอดอ่อนของกุหลาบนั่นแหละค่ะ เนี่ยพอเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วหนอนก็จะเริ่มมานะคะ พวกหนอน ตัวเล็กๆ ตัวเขียวๆก็มีค่ะ สีน้ำตาลก็มี ทำไปเรื่อยๆค่ะ ว่างมีเวลาก็ทำนะคะ เลิกสะดวกค่ะ รดน้ำก็เช้าเย็น แต่วันนี้แดดมันไม่ได้ร้อนแรงมาก แต่ถ้าแดดร้อนแรง 35-40 องศาก็อย่ารดกลางวันนะคะ มันจะลวก แต่ช่วงนี้ที่บ้านมันไม่ค่อยมีแดด ครึ้มตลอดแล้วรดได้ ครึ้มตลอด มันไม่มีแดด มันไม่ร้อน มันไม่ลวก กลางวันนี้ไม่ได้นะคะ ถ้ามันร้อนมากๆ มันจะลวก ต้นพวกนี้เราก็รดไปด้วยนะคะ ดอกไม้สวยๆงามๆพวกนี้ ต้นใหญ่นี่ก็ รดเยอะหน่อยค่ะ ต้นใหญ่เนี่ย กินเยอะๆ กำลังจะแตกตา ปุ๋ย1ฝากับน้ำ1ถังนะคะ ถังหนึ่ง8 ลิตรกำลังดี แต่ถังที่ใช้นี่ 7.5 ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ1ฝาก็ใช้ได้ แต่อย่าให้มากกว่านั้นนะคะ มากกว่านั้นเดี๋ยวจะเค็ม ปุ๋ยน้ำที่ใช้อยู่ค่ะ สูตร 8-10 แล้วก็-5 นะคะ ปุ๋ย ไม่ต้องใช้เหมือนบ้านหนูก็ได้ค่ะ เจออย่างอื่นก็เอามาใช้ก็ได้ ไข่อินลาบูต้นนี้กุหลาบสีม่วง ลดตรงโคนต้นนะคะ หลังก็จะเขียนไว้ NPK อะไรนะคะ S หมายถึงอะไรก็จะเขียนไว้ค่ะ นี่นะคะ สูตรของปุ๋ย ลองเข้าไปดูใน Google ค่ะ มันจะมี นี่ค่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้จะใช้ขวดนี้นะคะ นี่ค่ะ วิธีใช้อะไรเขาจะบอกอยู่ด้านหลังนี่แหละค่ะ อันนี้เดี๋ยวใช้ขวดนี้นะคะ ของ My Rose ค่ะ ลองใช้ฝั่งนี้ดูนะคะ สีไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้สีเหมือนน้ำปลาเลย หนึ่งฝาเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยเราไปรดกันเลยนะคะ มา รดก็รดตรงโคนต้นไปเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ลงใหม่นะคะปลูกใหม่ เห็นแตกมาเล็กๆเหมือนกิ่งกระโดงจะโผล่แล้วค่ะ นะคะ ก็มาข้างๆต้นนี้ด้วยนะคะสีแดงกุหลาบเลื้อยเนี่ย รดไปให้เยอะๆเลยค่ะให้ชุ่มเลย ถังหนึ่งก็ได้ประมาณ2ต้นหรือ3ต้นนะคะ ถามว่าไม่เค็มเหรอไม่เป็นไรค่ะ ไปได้ลดได้ ก็ขยับมาต้นนี้ หมดแล้วเดี๋ยวผสมใหม่นะคะ เพิ่มความสวยความงามให้กุหลาบค่ะ หนึ่งฝากำลังดี บานหลายต้น แต่กิ่งกระโดงมาก็หลายต้นค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีต้นไหนตายนะคะ ดีงามกันทุกต้นค่ะ ลดปุ๋ยน้ำนะคะ ต้นนี้แต่งกิ่งกระโดงงามๆมาแล้ว 3-4 กิ่งสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ กุหลาบสีม่วง อันนี้ชาลิมานะคะ ดอกดกก็จริงแต่ทำไมดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลดเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ รดตรงโคนต้นนะคะ ดูเนี่ยกิ่งกระโดง นี่ค่ะ 1 2 แล้วก็ 3 อันนี้แล้วก็ 4 อันนี้นะคะเนี่ย 4 กิ่งใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย ติดดอกมาด้วย อันนี้เป็นกุหลาบทรงพุ่มนะคะ นี่ค่ะ สีม่วง กิ่งกระโดงมาใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ 4 อัน 5 อันเลยนะคะ 4 อัน 5 อันเลย เห็นไหมคะ กิ่งกระโดงค่ะ 4 กิ่งใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ต้นนี้งดงามเลยค่ะเนี่ย นี่ก็เป็นกิ่งกระโดงนะคะ แต่ติดดอกแล้ว ถามว่าจะเด็ดไหมไม่เด็ดนะคะ ปล่อยดอกตามธรรมชาติเลยค่ะ ต้นนี้ก็งดงาม ต้นนี้ก็งามค่ะ นี่แต่กิ่งมาดีๆนะคะ เวลารดน้ำหนูจะไม่รดให้โดนดอกนะคะ นี่ค่ะ ชาลิมา ดอกบานแล้วก็เป็นแบบนี้เนี่ย ดู ต้นนี้แตกมาเยอะเลยค่ะ ของเดวิดออสตินนะคะเนี่ย แตกมาเพียบเลย กำลังงามนะคะ นี่ ดูเพี้ยก็มีค่ะเนี่ย ตัวเขียวๆเล็กๆนี่เห็นไหมคะ ต้องเอายามาฉีดนะคะ นี่เพี้ย พอเราจับมันมันก็ตายก็เป็นสี เหลืองๆติดมือมาเพี้ยค่ะเพี้ย เพี้ยไม่ใช่ไม่มีนะคะ มีค่ะ มีเหมือนกัน แต่กิ่งมาใหญ่ๆงามๆเห็นไหมคะ 1 2 3 4เนี่ย แล้วนี่กิ่งใหญ่กิ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เนี่ย แตกมา มันดอกเสร็จเราก็ตัดใช่ไหมคะเนี่ย เราตัดตรงนี้ มันก็แตกมาเนี่ย เนี่ยค่ะ มันดอกเสร็จหนูก็ตัดตรงนี้เนี่ย เนี่ยรอยตัด มันก็แตกมาติดดอกแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะ รอยที่เราตัดนะคะเนี่ย เนี่ยดูก็รู้ว่าเราตัดตรงนี้มันก็แตกมา เนี่ยค่ะ จำได้ใช่ไหมคะต้นนี้เนี่ยจะดอกเป็นดอกต้นแรกๆสีแรกๆเลย ปุ๋ยน้ำไปหน่อย ให้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเม็ดจะใส่ ทุก2 เดือนนะคะ ครั้งแรกก็กุมภาจำเลขคู่ไว้เลยค่ะ2 4 6 8 10นะคะ ปุ๋ยเม็ด2 เดือนครั้งนะคะ2 4 6 8เลยค่ะ ปุ๋ยน้ำก็อาทิตย์ละครั้ง หรือ2 อาทิตย์ครั้งก็ได้แล้วแต่ความขยันของเรานะคะ นี่ค่ะ เวลารดน้ำหนูจะไม่ค่อยรด อุ้ยนี่เพียบเลยค่ะ จะหาว่าโกหกเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย แดงๆมาเนี่ย แต่ว่ามันจะเป็นกิ่งใหญ่แข็งแรง หรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆมันแตกมา 3-4 อันแล้วค่ะเนี่ย แตกมา 3-4 อันแล้วเนี่ยค่ะเนี่ย ของเดวิดออสตินนะคะ นี่แตกมาเยอะเลย พอมันดอกเสร็จหนูก็ตัดนี่เห็นไหมคะเนี่ยตัดดอกตรงนี้แล้วมันก็แตกมาใหม่เนี่ยดอกเสร็จเราก็ตัดนี่ค่ะ รู้เลยรอยตัดเนี่ยมันรอยตัดอยู่ตรงนี้เนี่ยมันแตกมาใหม่ เนี่ยเราตัดตรงนี้ แตกนอน <laughs> นอนนอน นอนนอนเนี่ยชอบกินใบนะคะเนี่ยห้อยๆอยู่เนี่ยนอน เนี่ย มันแตกมาใหม่นะคะพอเราตัดมันก็แตกมา นี่ค่ะ อันนี้เพี้ยนะคะเนี่ย เพี้ยค่ะเพี้ยเนี่ย ต้องฉีดยาค่ะต้องฉีดยา เดี๋ยวให้สามีฉีดยาให้พรุ่งนี้ เดี๋ยวส่องดูโคนต้นนะคะว่าจะแตกไหม ต้นนี้ขาวสวยหอมนะคะต้นนี้ยังไม่มีค่ะ โอเคนะคะประมาณนี้ละค่ะเดี๋ยวหนูรดน้ำก่อน ก็ยังสวยอยู่ค่ะ นะคะ อันนี้เหมือนกันค่ะเนี่ยพอเราตัด พอมันดอกเสร็จเราก็ตัดใช่ไหมคะเนี่ยรอยตัด ตรงนี้มันก็แตกมามันจะติดดอกเนี่ย แตกมาก็กำลังจะดอกอีกเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะติดดอกอยู่นี่ ติดดอกเล็กๆเนี่ย เดวิดออสตินค่ะปีนี้ลงเดวิดเยอะมากเลย ค่ะเดี๋ยวลดปุ๋ยให้เสร็จก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะวิธีลดปุ๋ยน้ำ ทำให้ดูแล้วที่แน่ๆก็กิ่งกระโดงกำลังจะมากันทุกต้นนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะวันนี้ ยังไม่เสร็จนะคะ ฝั่งนี้จะใช้ของไมโลสค่ะ นายเอม่ากำลังบานนะคะ นายเอม่า ของจริงของแท้แน่นอนเลยค่ะลงครั้งนี้ นายเอม่านะคะ เลนี่บลูนะคะ อันนี้ก็กำลังสวยอยู่ค่ะ เมืองไทยเรียกเอเดงโรสนะคะ ก็แต่กิ่งกระโดงมายาวๆแล้วก็มีค่ะ กุหลาบเลื้อยต้นนี้ก็ได้กิ่งกระโดงมาแล้วนะคะ สีขาวดอกเล็กนี่ ดอกกำลังแน่นเลยค่ะ ฝนจะตกแล้วกัน ไม่มีแดดก็ไม่เป็นไรค่ะ ดอกกำลังดีกำลังแน่นนะคะ นี่กำลังบานเต็มที่เลยค่ะเนี่ย สวยหอมนะคะ กุหลาบเลื้อยเมืองฝรั่งเศสค่ะ นี่ค่ะกิ่งกระโดง เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปักไว้นะคะเนี่ย กลัวมันหักหนึ่งกิ่ง แล้วก็นี่ข้างในอีกหนึ่งกิ่งนะคะนี่ มาแล้วสองกิ่งเนี่ยค่ะโคนต้น หัวกะโหลกให้โผล่พ้นดินขึ้นมานะคะ เดี๋ยวหนูรดปุ๋ยให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ อยากโชว์กุหลาบก็อยากโชว์ค่ะ สีเหลืองนี่กำลังงามจริงๆเลยค่ะ สีเหลืองนี่ กำลังบานเต็มที่มากเลยนะคะ สีเหลือง โซนอื่นหมดละ นี่ค่ะ อับราฮัมดับบี้ก็นี่ค่ะ ใกล้จะหมดแล้วนะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ อับราฮัมดับบี้ โอลิเบียนี่ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมปุ๋ยให้ก็แตกมาใหม่ รัวๆเลยค่ะ สีเหลืองดูสีเหลืองสิคะ เหลืองจริงๆเลยอ่ะ เหลืองสวยมากเลยอ่ะ เหลืองแบบ สวยจริงๆเลยค่ะ ดูสีสิคะ ดอกกำลังร่วงก็มีเป็นบางดอกนะคะ กุหลาบเลื้อยสีเหลืองก็ลูโดบานี่ค่ะ นี่ปลูกผสมผสานกันนะคะ ถ้าปีหน้ามีเยอะนะคง กิ่งกระโดงมีเยอะนะคงเต็มซุ้มนี่คงจะสวยกว่านี้นะคะ แบบดกๆเลยนะคะ นี่ขนาดกิ่งกระโดงกิ่งใหญ่กิ่งเดียวนะเนี่ย เอเดงโรสก็เหมือนกันค่ะ กิ่งใหญ่กิ่งเดียว โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อน สวัสดีค่ะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you're in my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this feels like the sweetest breath of air.